สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าหนิง เป็นคนจน อยู่ตามตู้คอนเทนเนอร์ ฉันมีสามีนะคะ แต่ว่าเขาไม่อยู่แล้ว เพราะว่าเขาไปหาคนที่รวยกว่า วันนี้ฉันจะไปเที่ยวประเทศไหนดี ตัวเองก็รวยและ ขับเรือไป ดูสิ จะไปประเทศไหนดี เนี่ย ตรงนี้ยังเข้าไม่ได้เลย แล้วฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย แต่หัวใหญ่ละดีแล้ว แปลว่าฉลาด ชมตัวเองเฉย หืม ฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้ย เราสู้เขาไม่ได้เลยแฮะ ผู้หญิงคนนั้นดูน่าสงสารจัง ไปช่วยเขาหน่อยดีกว่า คุณครับ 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 เฮ้ย อย่าเพิ่งไปนะ นี่ คุณครับ คุณครับ อืม มีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ จะพาฉัน ไปไหว้ศาลเจ้าเหรอคะ อ๋อ ค่ะ เออ พาฉันไปทำไมเหรอคะ ไปไหว้ขออะไรก็ได้ไง ไปไหว้ขออะไรก็ได้ครับ เหรอ ที่นี่เหรอ ศาลเจ้า ศาลเจ้า ซาชิมิ เฮ้ย ใช่ของกินหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ดูสิข้างในก็ไม่มีอะไร แต่ขอก่อนก็แล้วกัน ขอให้ฉัน รวยระเบิดระเบ้อ รวย รวยในรวยในรวยในรวย กลับบ้านก่อนดีกว่า คุณคะ มารับด้วยค่ะ ฉันไหว้เสร็จแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ ผู้ชายคนนี้ดีจริงๆ ไม่เหมือนสามีเก่าของเรา ไปนอนดีกว่า ตู้คอนเทนเนอร์ ร้อนก็ร้อน แต่ไม่เป็นไรหรอก นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมฉันถึงใส่ชุดแบบนี้ ชุดทอง ทองไปหมดเลย ลองเดินดูรอบๆดีกว่า โอ้หรูหราหมาเห่ามาก โห โชคดีจริงๆเรา โหดูสิเนี่ยแหละ โต๊ะทอง นี่ก็โซฟาทอง นี่ก็ห้องน้ำทองโหส้วมไม่ทอง โอ้โหบันได บันไดหรูหรามากเลยอะ โห ไม่เคยมีบ้านแบบนี้มาก่อนเลย ดูสิ โอ้โห ตรงนี้ห้องนอน ม่านก็ทอง ทองมากรั้วก็ทอง ฉันรวยแล้วล่ะเนี่ย ต้องขอบคุณศาลเจ้าซาชิมิมากเลยนะ ที่ทำให้ฉันรวยระเบิดระเบ้ออย่างเงี้ย โอ้โห ตู้เย็นทองครัวทอง ทองไปหมดเลย อือหือ ทองไม่รู้จะทองยังไงแล้วจ้ะ โอ้ กรประตูกลับด้านโอ้ยแต่มันก็เปิดอัตโนมัติไม่เป็นไรหรอก ใครมากดออดน่ะ ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนนะครับว่านี่คือความจริงไม่ใช่ความฝัน แล้วค่ะ โอ้โห ดีจริงๆเลยอะ โอ้ย ศาลเจ้าซาชิมินี่มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ผมไปแล้วนะครับ ไปเที่ยวทวีปต่อดีกว่า เฮ้ยดีใจจังที่ได้ช่วยเหลือคน โอ้โห ฉันไปกินร้านอาหารดีกว่า นี่คือร้านอาหารกลางทะเล โอ้ยฉันมาได้ไงเนี่ย เออช่างมันเถอะ โอ้ เคาน์เตอร์ไม่มีพนักงานสักคน ดูสิหรูหรามากหรูจะไม่รู้จะหรูยังไงแล้วว่ะ ดูสิ อาหารน่าจะหรูเหมือนกัน นั่นมันพนักงานนี่ ยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ขอโทษนะครับที่ผมยืนเหม่อพอดีผมไม่รู้นะครับว่ามีลูกค้าน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันขอเอากุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆ
ได้เลยครับ คุณจะกินตรงไหนเหรอครับ
อืมขอเลือกดูก่อนนะคะ อืมจะกินด้านไหนดีไหมเนี่ย งั้นฉันขอกินด้านนอกก็แล้วกันค่ะ
นั่งตรงนี้ได้เลยครับ
โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โห กุ้ง ล็อบสเตอร์ โอ้ยดูสิสามตัว ก็คนมันรวยอะนะ ฉันไม่ได้เป็นคนขี้อวดรวยสักหน่อย ตรงนู้นมีมินิคาเฟ่ด้วยแฮะ
คุณก็ไปดูได้นะครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ กินกุ้งนี้ให้เสร็จดีกว่า เฮ้ยกินกุ้งเสร็จแล้ว นี่เหรอมินิคาเฟ่ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีคนนะ แต่ไม่เห็นมีเลย เอ๊ะ ทำไมฉันมาโผล่ตรงนี้ กับ คุณ